สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแผนกช่างยนต์ในบริเวณต่างๆกันครับ ตรงนี้จะเรียกว่าด้านหน้าขององค์พ่อพระวิษณุกรรม เป็นบริเวณที่ทำกิจกรรมยามเช้าก็คือ เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ ฟังบรรยายอาจารย์ต่างๆ และปล่อยเข้าชั้นเรียนครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาชมแผนกช่างยนต์ของวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีไปชมกันเลยครับ แผนกวิชาช่างยนต์ ได้จัดการศึกษาทั้งหมด 2 หลักสูตร หลักสูตรที่ 1 ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช แบ่งเป็น 2 สาขางานคือ 1. สาขางานยานยนต์ มี 2 ระบบ ระบบปกติ กับระบบทวิภาคี 2. สาขางานจักรยานยนต์ มี 2 ระบบ ระบบปกติกับระบบทวิภาคี รับผู้สำเร็จจากการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้ระยะเวลาในการศึกษา 3 ปี หลักสูตรที่ 2 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส แบ่งเป็น 2 สาขางานคือ 1. สาขางานเทคนิคยานยนต์ มี 2 ระบบ ระบบปกติ และระบบทวิภาคี 2. สาขางานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ มี 2 ระบบ ระบบปกติ และระบบทวิภาคี รับผู้สำเร็จจากการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 และปวช 3 ใช้ระยะเวลาในการศึกษา 2 ปีครับ
ส่วนบริเวณนี้จะเป็นหน้าแผนกช่างยนต์ครับ จะเป็นการเรียนการสอนของช่างยนต์ วิชาต่างๆ ทั้งระดับปวช และปวส เป็นการสอนทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติครับ
และทางด้านซ้ายมือของแผนกเป็นศูนย์คาร์แคร์เกี่ยวกับการสอนทฤษฎีและปฏิบัติในการบำรุงรักษารถยนต์ ในส่วนต่างๆของรถยนต์ครับ
ทุกๆวันพุธ เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงแผนกวิชาช่างยนต์ของเราก็จะมีกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆช่างยนต์ได้ทำหลากหลาย เช่น เล่นกีฬาเซปักตะกร้อ แข่งขันกันในแผนก กีฬาฟุตบอล เกมอีสปอร์ต แข่งขันชักเย่อและอีกต่างๆ มากมาย เพื่อให้พี่ๆน้องๆช่างยนต์ได้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รักใคร่กลมเกลียว และได้มีส่วนร่วมกันอย่างสนุกสนานครับ
และนี่เป็นตัวอย่างการซ้อม ถอดประกอบฝาสูบ อัดปอนฝาสูบ เครื่องยนต์ดีเซล เพื่อไปแข่งทักษะครับ และนี่เป็นตัวอย่างการเรียนปฏิบัติวิชางานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศของพี่ๆ ปวส ครับ
ด้านขวามือของแผนกนะครับ จะเป็นการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับสีของชิ้นส่วนตัวถังของรถยนต์ ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ และฝึกฝีมือไปในตัวอีกด้วย วิชานี้เหมาะสำหรับนักศึกษาที่สนใจเกี่ยวกับงานตัวถังและพ่นสีรถยนต์
ห้องนี้คือห้องเขียนแบบชิ้นส่วนต่างๆ ครับ เหมาะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ถนัดการใช้คอมพิวเตอร์ อยากเขียนแบบหรืออยากออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักครับ ต่อมาเป็นการฝึกปฏิบัติงานไฟฟ้ายานยนต์ที่ทำให้เข้าใจในระบบไฟฟ้ารถยนต์มากขึ้น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนนักศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาไฟฟ้าในรถยนต์ของตนเองได้อีกด้วย และนี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนวิชางานไฟฟ้ายานยนต์ครับผม
นี่นะครับอาคารเรียนใหม่ของแผนกวิชาช่างยนต์ของเราที่เราจะใช้ในการเรียนการศึกษาในปี 2567 เป็นต้นไปครับ
และนี่คือภายในอาคารใหม่แผนกเรานะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้น แต่ละชั้นจะเป็นวิชาต่างๆของแผนกช่างยนต์เรานะครับ
ถ้าหากน้องๆ รักและชื่นชอบในการเรียนปฏิบัติ แนะนำให้มาเรียนที่แผนกวิชาช่างยนต์ของเราได้เลยนะครับ